เอออะไรเลยมันยังไม่ลงเหรอป้านึกว่าลงไปแล้ว
เอา ถ่ายคลิป
ไอคลิปบ่
อืม
อ๋อ
ให้เขาถ่ายแน่ที่ตัวเองถ่ายเขา
นอนอยู่นี่บ่
เอาดิ
พลอย
เอาจะจ้อดินะ
มา
โอ้
ลุงแหวงนี่
โอ้ย
เขาจะโปรโมทตัวเอง
โอ้ยนั่งรถใหม่คันแรกเลยนะรถเวทีอ่ะมึงครั้งแรกอะได้
เออน่ะเมื่อดิมา
ฮะ
นั่งอ่ะโอ้มาไงมาไปไงเสียงดวงเอาไง
ตื่นเต้น
มาก็นั่งกูมีรถนั่งอยู่มั้ง
เสียงดวงไปถึงสาอุ
นั่งขึ้นมา
ยกมือสาธุ
หมดหน้าหมดไหล
นี่ต่อได้เลย
นั่นนะ
เอ๊ะ
เออได้การ
แล้วไอ้คนสวยไปไหน
ใครคะ
คนสวยไปส่งแม่บ่
อืม
ไป
นี่ใส่แอน
จับดีๆหน่อย FC จะเวียนหัว
แอนน่ะอยู่เฮิรนอยู่เฮิรนปาน
FC คนน่ะชินซะแล้วลุงแหวงโอ้โห
ชินแล้วใช่ไหมโอ้โหกินแล้วกินแล้วกินยาปวดหัวทุกวันใช่ไหม
ชินแล้ว
แอนแอนเอามาเอาลูกกุญแจแน่นี่นี่อยู่หน้าเฮิรนนี่
แน่โอ้ยายนั่งอยู่ป่ะ
ยินดีต้อนรับ
ยายบ่อยู่
ช่อง
ยายอยู่ข้างล่าง
วันนี้นะครับได้รับ
ไม่มีกล้วยขายนะยาย
นั่งรถจากกรุงเทพครั้งแรก
กล้วยบ่มีกล้วยบ่มี
รถเขาบอกว่าไม่มีรถไปไปรถลุงนี่แหละมันจะเต็มไม่ต้องเต็มมันจะเต็มได้ยังไง
ใช่ขอบคุณมากนะครับครั้งแรก โอ้ยขอบคุณมากมากๆนะครับ ครั้งแรก
เออ
อืมอื้อหื
เลยนะครับเนี่ย
อคอยบอกว่าไม่เต็มก็
ผักสลัด
ได้รับเกียรติ
ไม่เต็ม
งามเลยผักมันปลูกอ่ะ
ค่อยเบิ่งกันฮะ
มีลุงแหวงก็มา
เออ
ซักสลัดไอ้บ่ได้ใส่ดินบ่
ลุงแหวงแล้วก็ยาย
เออไม่ได้ใช้ดิน
นี่แหละสลัดแก้วแล้วนี่
หลอ ก็
เออสลัดแก้วถ้าไปกินอันว่างน้ำเขียวนะ
เออ
หึ
ผู้ใหญ่แม่แม่พีนะครับแล้วก็
เอาข้างหลังก็มี อ๋อไอติมไม่เค็ม
เอางานตั้งโมงนะ
ยาชีนะครับ
เร็วเด้อว่าแม่ลุง
เห็นป้าแตนนั่งหน้านะ
ดูแลลูกน้องเด้อเฮ้ย
โอ๊ต โอ๊ตยังไม่กลับนะคะน้องกลับวันไหนคะ
ใช่ครับยังครับ
เอาสวยไล่ออกไป
นู่น
ยังเลย
เด้อเฮ้ย
อันอันนี้นะ
แม่พีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่พี
สวัสดี FC นะคะ ช่องโอ๊ตนะคะ
ใช่ครับจำโอได้ใช่ไหมครับ ชอบแวะไปอยู่
จ้าจำได้ค่ะ
มีคลิปแสนด้วยนะ
โอ้โห
ช่องแม่พีเนาะมีคลิปทะลุแสนด้วย
เซ เซนเรื่องอะไร เซนเรื่องไหนวะฮะ
แสนเรื่อง ยายลอง
เซนเรื่องอะไร
เอาอะไรนะ อะไรไปเกี่ยวรั้ว
อีปีอีปีอีปี
เฮ้ยยาย
เราก็มาดู
แสนเกี่ยวกับอีปีอีปีบ่
ใช่โอ
ตาใส่ตา
เฮ้ย
ก็ดู
จอด
ซ่าน
ครับคลิปนั้นนะคะ
นี่เนาะ
เป็นคลิปแสนของมาแม่พีนะครับนี่
จอด ลง ตอนนี้ก็มาถึงหน้าบ้านปู่ซานแล้วนะคะ
เอา เราอยู่สิเหลือสตาโอ้เราทำไปแต่ง
เต็มไปบอกเลย
ตาจะลง
ตาแต่งตัวหล่อ
เดี๋ยวสมบูรณ์อ้าวตาทำไปด้วยใช่ไหมครับ
ไปค่ะ
อ่า
โอ้
ที่นั่งข้างหน้าเตรียมไว้ให้แล้ว
พระเอกมิวสิกคือนั่งข้อเอียงเลยวะ
ใช่ กูเปิดเลย
ใจตาซ่านเลยจ้ะ
ถ้าถ่ายไม่ได้
พระเอกมิวสิก
เดี๋ยวสมบูรณ์รออยู่ที่บ้าน
อืม
ไหนปูซานนะอันนั้นน้องสาวเพิ่นบอก
เออ น้องสาวป้าแตน
คือประเต็นก็รู้
บ่อันนั้นของไผอันนั้นนะ
ฮะ
ที่บ้านขาย
บูมน้อย
ขายของนะครับ
นั่งไอ้แวะๆอยู่ไหนไหม
อีหยังกับเจ้าก็ได้
ก็ว่าเป็นอย่างนอกบ้านชื่อ
รถรถเพิ่ฟอร์เรน
โอ้
อ๋อเดี๋ยวไอ้
เจอร์นะ
จักแล้ว
บอแมนลุงบอแมน
แม่แม่ค้าปิ้งปิ้งไก่นี่ใครนะ
ไม่รู้จัก
ไอ้รถอัน
โอ้
รถ
แม่ค้าปิ้งไก่
เขาเป็นอัน
FC
อะใคร
นั้นนะ
ป้าเขา
เป็นอันประธานอัน
นะ
กฐินเมื่อวานนี้ผู้เป็นกฐิน
เป็นเป็นน้องหรือลูกอ่ะ
ประธานกฐินเมื่อวานนี้
อ๋อ
อ่า
มาแล้วไม่ได้มา
โอ้น้าต่ายขายของเหรอ
อันไหน ไม่ใช่ อันนั้น อัน อันนั้นน่ะน้อง
น้องป้าแตน
น้องเมียเอ้ย ว่ายากเลย
น้าสายน้าสายเป็นน้องสาวของยายสมควร
เป็นน้องสาวปะ
เออน้องสาวของยายสมควรแหละแกก็
ย่า
อ๋อ
พูดให้ผมฟังอยู่อืม
เพิ่นมาขายของอยู่นี่บ่
เออมาขายปิ้งไก่
เพิ่นมาอยู่นี่บ่
รถแบบ VIP มาครับ
จอดรับตาชาญนะคะ แต่ตาชาญ
ไม่เห็นมา
กำลังแต่งตัวหล่ออยู่นะคะ
อืม
อ๋อจะรับ
นู่นไงนู่นไงตาชาญลงมาแล้ว
เอามาแล้ว
นู่นไงสงสัยทานข้าว
นะสำคัญ
ตาชาญทานข้าวเสร็จแล้วดื่มน้ำ
น้ำปัสสาวะเลย
ดื่มน้ำ ลุงก็ได้
เออ
เป็นวักนะลุง
อืม
อย่าลืมเว้นวัก
ยาพาราเสร็จเนาะเต็มเลยมันไม่ถือ
นะคะ เราก็วันนี้
ยาพาราอยู่นี่
เรามีใครไปกันมากนะคะ วันนี้นะย่านะคะนี่
เฮ้ย
มี
แตน
ยา
มี
ย่า
พาราอยู่
แตน
ชินะ
นี่
ยาชี
อืมยายลองคนสวย
ครับ ยายรอง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
แล้วก็
ยายน่ะไม่รู้เลย
พี่แหวงนะคะ
ยายฮอดลืมลุง
เอายาพาราอยู่
แล้วก็
ลุง
นี่เดี๋ยวสัปปะเตน
โอ๊ต Channel นะคะ
โอ๊ตเชียงใหม่ โอ๊ตเชียงใหม่
โอ๊ตเชียงใหม่
โอ้โห
โอ้โ
ซีเอ็มบาร์บี้
ดู
หจ้านะคะ
ครับ
มาแล้วค่ะ
แล้วก็ไปด้วยกันนะคะ
ไปเอาน่ะมา
แม่พี
ตั้งก็ได้
สี่
เป็นอ่า
นี่
หกนะคะ
ตั้งขายของอ่ะ
ปูซานมาแล้ว
เป็ดทั้งลุงป้านะคะ
ซุ้ม
ต้นก็
FC
แบบนี้
จังน้อยยังหาหมองขายหายอยู่นาเฮือนนั่นล่ะ
ซุ่มเฮ็ดอ่ะนะ
ด้านหลังสุดเลยนะครับ
คนมาหลายๆค่ะก่อน
ที่เป็นซุ่ม
เอาไปขายน้ำน้ำกันเฮา
นี่จ๊ะเอ
เป็นซุ่มไม้ไผ่
มาแล้ว
เป็นผาหน้าปูเข้าไป
คุณปู่จ๊ะเอ
เข้า
จ้าเอบันเด็กหน่อย
หนาวแท้บ่
ให้เขาคนมา
ฮะ
ฮะ
หนาวแท้
มันเย็น
เย็นสิ
เย็นมันหนาวมันเย็น
กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยัง
ปิ้งหนังหมู
อย่าว่าได้แกงเห็ดบุดให้ลูกลิงชุดนะ
บ่ขวางลานจอดรถครับบ่
อยากกินแกงเห็ดบุดเด้เนาะ
อืมบวช
แกงไส้อันนั้นนะปู่
มีซื้ออยู่ไหมล่ะตลาดเรา
นี่ก็เป็นเป็นน้อง
อืม
ครับไม่กินมาแล้วนะ
สาวใช่ไหมย่าน้องสาวป้าแตนมา
อ่าน้องสาวอ่าน้องสาวยาย
น้องสาวป้าแตน
น้องสาวป้าแตนครับ
สมควร
อ๋อยายสมควรโอ
นี่แหละป้าแตนอยู่ตอนเล็กๆกับยาย
้
น้องสาวยายสมควร
ซูนะ
น้าตาย
ไม่ใช่น้องสาวป้าแตน
ยายซูกับอันนี้แหละ
อ๋อ
ยายสู้กับอันป้าแตนกับอันน้าสายนี่แหละ
โอ้
แต่ลำงามเด้อ
เด็กมิวสิกแบบนี้
เพื่อนลำอ่อนเด้อเด้อแม่พีเออลำกับย่าน่ะลำโอ้ยเอวอ่อนก็ย่าอีก
แล้ว วันวันนั้นค่อยเห็นเข้าไปลำเอ้าใคร
อ่า
กี้มาพี่นี่ว่า
เนาะคนนั้น
มันหาภาษายังวะ
ก็ตอนตอนเล็กๆน่ะทำเป็นเสี่ยวกับย่าผูกแขนกับย่า
ช่วงมันมีผู้สาว
โอ้เอเชียเดียว
ให้
อ่าทำบุญด้วยกันนะเนี่ย
เป็นเสี่ยวเดียวก็เลยเป็นเสี่ยวเดียวแต่ว่ามันลำอ่อน
อ้าวโห
อ่า
อ่อน
แรงไป
โควิดแล้ว
ไปสิครับไปสิเออ
เออ
ก็เลยเอวอ่อน
เดินไปนำกันใน
ปู่ชานรู้ไหมว่าใครทักเจ้าเนี่ย
เอวอ่อน
เออ
ฮะ
ลุงแหวง
เออ
โอ้